คุณผู้ชมมาดูเรื่องของแรงงานต่างด้าวค่ะ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวร โชว์ผลงานจับกุมแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน 19 คนค่ะ กลางดึกที่ผ่านมานะคะ ขณะที่กองร้อยทหารราบที่ 422 หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวร กำลังลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณพื้นที่บ้านหมื่นรือชัย ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เพื่อเป็นการป้องกันและสกัดกั้นกลุ่มขบวนการนำพาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัย ทะเบียนบบ 723 ตาก จึงแสดงตัวทำการตรวจสอบ จังหวะนั้นนะคะ ผู้ขับรถได้ไหวตัวทัน กระโดดลงแม่น้ำเมยหลบหนีไป ก่อนที่จะจับกุมกลุ่มแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองสัญชาติพม่า โดยผิดกฎหมายจำนวน 19 คน ทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทาง นำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระ ดำเนินคดีในข้อกล่าวหา เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายค่ะ
ครับ